เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
18:02 น.สมาคมธนาคารไทยผนึกแบงก์ชาติร่วมยกระดับมาตรฐานป้องกันเชิงรุกการใช้บัตรเครดิตบัตรเดบิตจับตาช็อปออนไลน์ล่าสุดยังพบธุรกรรมผิดปกติ 18:15 น.คณะก้าวหน้าลงพื้นที่เทศบาลตำบลนาคำไฮติดตามการทำงานของเทศบาลธนาธรร่วมประชุมฝ่ายบริหารนโยบายเรื่องอุปโภคบริโภค 18:34 น.หัวหน้าเขาใหญ่นำทีมบินตรวจสภาพป่าพบฝูงนกเงือกฝูงกระทิงบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่ามรดกโลกของคนไทย ล่าสุด 18:49 น.ชาวบ้านเฮแห่จับแมงกระพรุนใกล้ฝั่งเรือนับ200ลำสร้างรายได้ 2,000 บาทต่อวัน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup